นี่ครับก็เป็นการ สาวเส้นไหมนะครับ หรือสาวหลอกนั่นเองนะครับ ผมเป็นการสาวเส้นไหมของพี่สะใภ้นะครับ ที่กำลังทำให้เป็นเส้นไหมนี่คือเส้นไหมที่แม่แม่ซีหลายท่านช่วยเราอุดหนุนนะครับ นี่คือเส้นไหมที่จะไปเป็น ผืนผ้าไหมในราคาที่พวกท่านได้เห็นกันนะครับ บางผืนถึงราคาเป็นหมื่นเลยนะครับ ผมเพราะว่ากว่าจะทำได้ด้วยความยากลำบากครับ นั่งอยู่กับกองไฟแบบนี้พี่น้องกว่าจะได้แต่ละเส้นออกมานะครับ นี่คือตัวนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาดูใกล้ๆนะครับ นะครับผม นะครับเขาจะเอาไอ้รังไหมนั้นเอาเข้าไว้แบบนี้ครับรังไหมแล้วก็จะมาใส่เตาร้อนๆแบบนี้ก็ดึงเป็นเส้นไหมออกมานะครับนะครับ แล้วต้องไปทออีกครับกว่าจะได้ผืนหนึ่งเนี่ยพี่น้องซื้อผืนละห้าพันเนี่ยผมว่าถูกมากๆเพราะว่ากว่าจะได้ผืนหนึ่งเนี่ย
ใช้เวลาเป็นสองสามเดือน
อยู่ ใช้เวลากว่าจะได้ผืนนานมากนะครับ ผมนานมาก คือมันเป็นวิถีของเกษตรกรเป็นวิถีของชาวบ้านที่ก็สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ เป็นงานฝีมือด้วยครับผมเนี่ยครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับ เป็นงานฝีมือล้วนๆนะครับ ที่จะทำเป็นเส้นไหมออกมาและเป็นผ้าไหมที่นุ่มนวลใส่สบายนะครับ ผม เป็นที่เลื่องชื่อไปทั่วโลกนะครับ เป็นผ้าไหมไทยเนี่ยดังมากนะครับ ผมเอาไปชุดนี้นะครับ ผมจะเอาไปวางจำหน่ายชุดนี้เป็นจำนวนมากนะครับจำนวนมากนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใด สนใจนะครับบอกติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย เพราะว่านี่คือวิธีการทำ ที่ผมถ่ายให้ชมแต่เบื้องต้นเลยครับนะครับ จากการเลี้ยงไหมจากการทอผ้าไหมนะครับ ต้องเริ่มต้นจากจุดนี้หมดเลยนะครับ ผมนี่ครับ
แม่เขาอดก่อนนางแล้ว
ใช่ไหมแล้ว อันนี้ก็เป็นการ ให้ท่านรับชมกันนะครับเขาดึงเส้นไหมออกแบบนี้นะครับ ผม เป็นวิธีการเลี้ยงที่ สลับซับซ้อนนะครับ ผม ดูแลเป็นอย่างดีครับ ดูแลดีมากๆนะกว่าจะเป็นเส้นไหมออกมานะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมนะครับ ชมคลิปของผมแล้วอย่าลืมนะครับ ผม นะครับ บอกต่อๆกันไปด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นคลิปที่ ถ่ายทอด นะครับ วิถีของคนเลี้ยงช้าง วิถีของชาวบ้านในชนบทที่ไม่ได้เข้าทำงานในเมืองกรุงแต่อยู่บ้านเลี้ยงหลานก็ต้องมีอาชีพเสริม แล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองและครอบครัวนะครับ นี่คือมีแต่เส้นไหมหมดนะครับ เส้นไหม เป็นวิธีการทอเป็นวิธีการดึงเส้นไหมครับนี่ครับ ภาพเหล่านี้ผมเห็นชินตามากครับ ผมเห็นแต่เด็กจนโตนะครับ เป็นภาพที่ตั้งแต่เล็กจนโตเลยคือภาพเหล่านี้เนี่ยครับ สมัยก่อนเขาจะไม่ได้ใช้เตาเตาแบบนี้นะพี่น้องเขาเป็นเตาเป็นเรียกว่าอ่า เป็นหม้อดิน เป็นชุดหม้อดินนะครับ หม้อดินแล้วไอ้ที่ดึงเนี่ยก็จะเป็นไม้หมดนะครับ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปทันสมัยแล้วก็เลยมีหม้อแบบนี้มาทำนะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นหม้อดินนะครับเดี๋ยวนี้เป็นหม้อสเตนเลสแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับนั่งนั่งอยู่กับไฟร้อนๆแบบนี้ทุกวันนะครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่า อันนี้ครับผมจน ทุกวันก่อนจะเป็นเส้นไหมครับนี่พอเส้นเส้นไหมเสร็จต้องเอาไปย้อมอีกนะพี่น้องไปปั่นไปย้อม ย้อมเสร็จก็ต้องมาทำลายอีกครับทำลายแล้วได้ไปทอ
ตูตูจีเอหอตะลี กำลังสด
นะครับกำลังเยอะเลยครับกำลัง เยอะเลยตอนนี้นะครับเป็นวิธีการที่ทำผ้าไหมที่ละเอียดอ่อนมากครับผมอยากให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมชาวต่างชาติหลายท่านที่รับชมอยู่ก็ จะได้เห็นวิธีการเลี้ยงไหมหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมว่าวิธีคนเลี้ยงช้าง นะครับของภรรยาควานช้างเขาจะทำอะไรกันเขาก็อยู่ประมาณนี้ครับผม เป็นวัฒนธรรมที่น่าอนุรักษ์ไว้ครับเพราะว่าต่อไปคนรุ่นหลังเนี่ยผมว่าจะหาชมได้ยากเลยแหละนะครับจะมีคนทำแบบนี้ยากนะครับ เพราะว่าถ้าหมดจากรุ่นนี้แล้วผมว่ารุ่นหลังนี่คงจะไม่มีใครเข้ามานั่งอยู่กับเตาร้อนแบบนี้เลยครับนะครับเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยพากันทำนะครับอันนี้เป็นวิธีแบบดั้งเดิมเลยครับดั้งเดิมเลยนะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้เครื่องนะครับใช้งานฝีมือล้วนๆเลยครับนะครับเขาจะเอาตัวไหมใส่ครับนะครับ นี่ครับเอาลังไหมใส่ไปนะครับผม ตัวไหมที่ว่าฝักเนี่ยอยู่ในนั้นก็เขาจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเขาจะตายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาสร้างรังเสร็จเขาก็จะตายนะครับผม เขามาดึงเอาเส้นไหมที่เขาสร้างรังครับเนี่ยครับ เป็นวิธีของชาวบ้านนะครับที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเลยนะครับ ให้ท่านได้รับชมกันนะครับผม ดึงเป็นนี้ออกมาครับเป็นเส้นออกมาแบบนี้เลยครับผมด้วยไฟร้อนๆประมาณนี้นะครับ เป็นวิถีของ ชนบทนะครับของหมู่บ้านเรานะครับผมซึ่งจะทำแบบนี้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับทั้งหมู่บ้าน อาชีพหลักเลยตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะครับแต่ก่อนเป็นอาชีพรองตอนนี้ทำเป็นอาชีพหลักไปแล้ว ตั้งแต่ผ้าไหมเลื่องชื่อนะครับผมตอนนี้พากันหันหน้ามาเป็นลายนี้หมดทั้งผู้ชายก็รู้จักเก็บใบหม่อนหมดเลยตอนนี้ <laughs> พากันเอาพวกผู้ชายเข้าป่าไปเก็บใบหม่อนครับไม่เป็นก็ต้องเป็นพวกเมียบังคับครับบางคนก็งงแงหน่อย <laughs> อยากจะไป <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เป็นรายได้ไปแล้วครับเพื่อเป็นหล่อเลี้ยงครอบครัวเนาะเพราะว่าข้าวสารก็ถูกนะครับผมว่านะขายผ้าไหมได้แพงกว่าขายข้าวเปลือกอีกขายก็ขายข้าวสารอีก ข้าวเปลือกนะครับผมไม่มีราคาแต่ว่าผ้าไหมราคาดีนะครับเพราะว่าเป็นผ้าไหมที่ทำในงานฝีมือและเป็นผ้าไหมแท้ๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณยังแม่ เอฟ ซี ท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมในขณะนี้รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเป็นการ ทอผ้าที่ มีราคาครับผมเอาไปชุดนี้เยอะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ผืนเลยเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปครับเดี๋ยวรอชมในช่องผมนะครับเพราะว่าผมเอาผ้าไหมไปแลกพื้นที่นะครับ หนึ่งอ่าสองสองผืนต่อหนึ่งงานนะครับสองผืนต่อหนึ่งงาน ท่านจะได้ทำอะไรแปลกๆครับช่วยเหลือช้างด้วยสองผืนเนี่ยท่านจะได้ไปเลยพื้นที่หนึ่งงานนะครับได้ช่วยเหลือให้มีที่ปลูกอาหารช้างนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอ่าหลายๆวิธีการครับหลังจากทอผ้าไหมแล้วหลังจากสาวแล้วจะเขาทำยังไงถึงจะเป็นไหมออกมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชม นะครับเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ผู้ชายก็เดี๋ยวนี้ทำเป็นด้วยครับตอนนี้ นี่ครับ นี่คือวิถีจริงๆเลยครับอันนี้ก็เป็นคุณลุงลีของเราครับผมเนี่ยครับคุณตาลีของเราเนี่ยครับก็ดึงแบบนี้ให้เส้นละเอียดนะครับผม ให้เส้นมันแน่นนะครับเนี่ยครับเป็นการดึง นะครับผม เนี่ยครับเป็นวิธีการเลี้ยงไหมที่ นี่ครับผู้ชายก็ทำครับเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพไปแล้วนะครับผม ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำยายบังคับ <laughs> คุณยายบังคับต้องทำจะมานั่งนั่งนั่งนอนนอนกินอยู่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ ใช้ไม่รู้จักทหารเก่าหรอกตอนนี้ ลืมการแบกปืนไปหมดแล้ว นะครับแล้วก็ทางภรรยาก็จะมีการทอแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเนี่ยครับเป็นการทอผ้าไหมนะครับเป็นวิธีการที่เดี๋ยวนี้ทางหมู่บ้านเขาทำแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นญาตินะครับเป็นญาติพี่น้องกันนะครับนะครับ ก็คุณยายก็กำลังทอ
Tahan kita nak nak nak
เนี่ยครับผม
Hah? Tahan non.
นี่ครับทอผ้าไหมครับไหมแท้เลยครับนี่ครับไหมแท้อันนี้เป็นของคุณยายที่ทำผ้าไหมแท้ทางสามีก็จะปั่นไหมนะครับเป็นวิถีชนบทที่ทำกันจริงๆสร้างรายได้ให้กันจริงๆเลยนะครับนะครับแล้วก็เป็นการหลังจากทำไร่ทำนาเสร็จก็จะมาทำผ้าไหมต่อนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผม เป็นการถ่ายทอดให้รับชมกันนะครับ ภาพเหล่านี้ ผมเห็นจนชินตาตั้งแต่เล็กจนโตครับจะเป็นแบบนี้หมดเลยครับเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ทอผ้าไหมไป นะครับ เขาไม่ได้เป็นไหมกระตุกนะเขาทำมือเองแบบมือกับมือแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ งานฝีมือล้วนๆนะครับผม นะครับ นี่คือวิถีของคน ชนบท บ้านนอกเรานะครับแล้วก็เป็นวิถีที่ดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับผม เอฟ ซี หลายชาติก็เห็นกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นงานผ้าไหมที่ ทำแล้วก็ทำให้ เลื่องชื่อนะครับเป็นของจังหวัดแล้วก็ คนไทยทุกท่านก็รู้จักดีในนามผ้าไหมว่าใส่สบายแล้วก็เป็นงานฝีมือด้วยครับเป็นงานฝีมือนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมคุณตาลีอีกนะครับเขากำลังจะปั่นไหมให้มันเส้น มันเข้ากันนะครับให้เส้นละเอียดนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับเนี่ยครับ
นี่ว่า
หืม
ปั่นที่นี่
ให้ต้องตายทายยงใจเย็น
ฮะ
หืม
ชอบกัน
โอ้ยน้องลิงเอ้ยยายม่วงเอ้ย
รับกัน
นะครับเป็นการ ทำ
ก่อนโตแล้วกัน
เป็นการทำผ้าไหมที่ เนี่ยครับละเอียดมากครับนะครับนี่คือเป็นการปั่นเส้นไหมนะครับให้เส้นไหมนั้นละเอียดนะครับ เพื่อไม่เป็นขรุขระนะครับ คุณตา ลืมการใช้อาวุธปืนไปนานแล้ว <laughs> หลังจากเป็นทหารก็ให้มาทำแบบนี้แล้ว <laughs> คุณตาเลยดูท่าถูกคุณยายบังคับหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นการทำแบบนี้สร้างรายได้ครอบครัวครับเพราะว่าเป็นหลังจากเสร็จ การทำไร่ทำนาก็จะมาเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผมปั่นเส้นไหม ลืมการใช้ตะขอช้างหมดแล้วตอนนี้เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงช้างนานแล้ว <laughs> เออนะครับผม ก็เป็นวิถีของชนบทของเรานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านในการติดตามรับชมนะครับผม ก็ชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นวิถีของชาวบ้านที่เราอยากถ่ายทอดรับชมกันท่านใดสนใจผ้าไหมติดต่อหาผมได้เลยนะครับอยากจะ ได้ผืนสวยๆสีแบบไหนแจ้งผมมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเป็นการแลกพื้นที่นะครับผมสองผืนต่อหนึ่งงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ ถ่ายทอด วิถีชนบทให้ให้ชมมากพอสมควรแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนะครับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ชมคลิปของผมแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม นะครับช่องของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับ สวัสดีครับ